สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ก็เข้าครัวอีกแล้วค่ะ วันนี้หนูจะมาทำ ต้มข่ากุ้งค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเนี่ยค่ะ ข่า หอมไทยค่ะ หอมไทยทุบ แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็ อะไรนะ ใบมะกรูดแห้งค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี กุ้งค่ะ เห็ดหนู จะใส่เห็ดนี้นะคะ เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ ออริจิเหรอคะเนี่ย เรียกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีกะทิ มะนาว เมนูนี้หนูทำให้ฝรั่งกินนะคะ หนูจะไม่ใส่พริก พริกไทยของไทยค่ะ หนูจะใส่พริกแบบนี้ค่ะ พริกสามสีค่ะ สีเหลือง สีเขียว สีแดงเนี่ย เพื่อไม่ให้เผ็ด ไม่ใส่พริกเลยค่ะ ใส่แต่พริกเนี้ยค่ะ เพื่อไม่ให้เขาเผ็ดมาก แล้วก็จะมี มะนาวค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งนิดนึงค่ะ เพราะว่า ผักชีไทยก็มีแต่เขาไม่กิน เขาไม่ชอบผักชีค่ะ ก็เลยวันนี้ก็เลยทำแบบว่า เมนูฝรั่งให้ฝรั่งเขากินนะคะ เดี๋ยวมา ทำกันเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อน พอ หม้อเดือดแล้วเราก็เทกะทิค่ะ โอ้โหควัน ใส่แค่นี้พอก่อนค่ะ จะไปผัดให้เขาแตกมันค่ะ จะทำให้กะทิเขาแตกมันค่ะ แล้วเราค่อยมาใส่กะทิแล้วก็เติมน้ำค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาแตกมันก่อนแล้วค่อยมาเติม กะทิ กับน้ำลงไปค่ะ ขอเปลี่ยนทัพพีค่ะ จากนั้นก็มาเติมกะทิ ลงไป เติมไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เราก็จะใส่น้ำในกล่องกะทิด้วยนะคะ ค่ะจากนั้นก็มาใส่ น้ำที่เรา ใส่ลงไปในกล่องกะทิค่ะ ค่ะเพื่อนๆจากนั้นหนูก็จะมาใส่ หนูใส่ใบมะกรูดไปเลยค่ะใบมะกรูดแห้งนะคะ ใบมะกรูดอบแห้ง ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ข่าค่ะ ใส่ของพวกนี้เสร็จแล้วเราก็ มาปรุงรสชาติ เลยเพราะว่า เดี๋ยวกุ้งเขาจะสุกไวกับเห็ดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอเติมเกลือก่อนนะคะ แล้วก็ใส่รสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ อันนี้คือหนูทำให้ฝรั่งกินนะคะเพื่อนๆ จะมีพริกขี้หนูทุบใส่ก็ได้ค่ะพริกทอดก็ได้ค่ะแต่ อันนี้คือทำให้ฝรั่ง หนูก็เลย ไม่ใส่พริกพวกนี้เลยค่ะ เพราะว่า วันนี้ต้องไปกินกับเพื่อนบ้านค่ะ วันเขาดาวค่ะ เพื่อนบ้านเขาไม่กินผักชีค่ะไม่กินผักชีเลยค่ะ ก็เลยจะใส่แค่ ผักชีฝรั่งนิดนึงค่ะ จากนั้นหนูก็มาบีบ มะนาวค่ะ มะนาวไร้เม็ดค่ะ เติมน้ำปลานิดนึงค่ะ ชิมรสดูก่อน เดี๋ยวให้แฟนมาชิมค่ะ <laughs> รสชาติของฝรั่งค่ะ จากนั้นหนูก็จะมาใส่เห็ดก่อนค่ะ เพราะกุ้งแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวให้แฟนชิมก่อนค่ะว่า ชาติแบบไหนชาติ โอเคค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อ๋อ ค่ะให้แฟนชิม แฟนบอกว่าอร่อยแล้วค่ะ จากนั้นก็มาใส่กุ้งเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆขาวๆเด้งๆเลยค่ะ ใส่กุ้งก็ ไม่ต้องคนค่ะ ทำให้สองบ้านนะคะเนี่ย คือ เขาจะกินเป็นซุปค่ะ ถ้วยเล็กๆ แล้วก็ไปให้พ่อปู่แม่ย่าด้วยค่ะ ก็เลยไม่ทำเผ็ด เนี่ยค่ะ กดให้กุ้งเขาลงไป แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็พักไว้สักแป๊บหนึ่ง เราก็ มาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นต่อค่ะ นี่ค่ะเพื่อน กุ้ง ก็สุกแล้ว เดือดเป็นฟองแล้วค่ะ จากนั้นเดี๋ยวหนูก็มาใส่ พริกสามสีค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใส่พริกอะไรเลยค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขากินค่ะ เปิดไฟ แรงมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อน จากนั้นก็ ใส่ ผักชีฝรั่งค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆที่ว่า ชอบ อันนี้คือเมนูที่หนูทำให้ฝรั่งกินนะคะ ก็เลยไม่ใส่พริกอะไรที่ว่ามันเผ็ดเลยค่ะ เพราะว่า เขากินเผ็ดไม่ได้ ผักชีเขาก็ไม่กิน อันนี้คือเพื่อนบ้านนะคะ ที่ไม่กิน แต่ว่าถ้าเกิดหนูเอาไปให้ พ่อแม่แฟนกินหนูก็จะใส่ ผักชีไปด้วยค่ะ แต่อันนี้คือใส่แค่นี้พอค่ะ ค่ะคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย